ในส่วนของตัว Nrf2 Nrf1 นะคะ อันนี้เขาเป็นเทคโนโลยีที่เขาจะแก้ไขร่างกายค่ะ ซึ่งคำว่าแก้ไขร่างกายเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยมีระบบแบบเยอะแยะมากมายแม้แต่ฟันนะ ทุกคนเนี่ยจะบอกให้ฟันของเราเนี่ยมีเซลล์กำเนิดใหม่เซลล์กำเนิดใหม่เราไม่ได้ใช้ฟันเดิมนะคะ ผิวหนังก็ไม่ใช่อันเดิม มีการเกิดตายเกิดตายเกิดตายอยู่ตลอด เวลาที่เรา activate ร่างกายเราใส่ Nrf2 Nrf1 เข้าไปเนี่ย เรากำลังช่วยทุกระบบในร่างกายของเราอะค่ะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องงบประมาณเนาะ เราใช้สารสกัดพวกนี้มันแปลว่าเรากำลังจะเหมือนกับกระตุ้นให้เซลล์ต้นกำเนิดของเราเนี่ยมีการทำงานเป็นระบบอัตโนมัติ ระบบอัตโนมัติคือกำเนิดเซลล์ใหม่ขึ้นมา เป็นเซลล์ที่ดีด้วย เซลล์ที่ใส เซลล์ที่ดี เพื่อสนับสนุนทุกๆระบบของเรา ไม่ให้เขาฝ่อ ไม่ให้เขาเสื่อม ไม่ให้เขาเรียกสัญญาณชีพดับเนาะ อย่าเพิ่ง